จับตานะครับ2คดีก้าวไกลเนี่ยถือหุ้นสื่อแล้วก็แก้มาตรา112เนี่ยฟันคนไม่ฟันพรรคก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีที่พรรคก้าวไกลเนี่ยมีอยู่2คดีนะครับก็คือคดีแรกก็คือเป็นคดีถือหุ้นสื่อซึ่งแน่นอนครับเมื่อวานนี้20ธันวาคมเนี่ยก็ทาง คุณพิธาเองก็ได้ไปให้ข้อมูลกับทาง ศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วนะครับโดยคุณพิธาแล้วก็กกต.แล้วก็เจ้าของ ITV นะครับผู้จัดการของ ITV เนี่ยนะครับก็ได้ไปให้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วแล้วก็ศาลก็มีนัดนะครับฟังคำพิพากษาเนี่ยเดือนธันวาน่าจะเป็นวันที่24เดือนมกราคมครับโทษทีไม่ใช่เดือนธันวานะครับวันที่24มกราคมนะครับศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีนี้ก็คงจะต้องรอลุ้นกันนะครับว่าสรุปแล้วคุณพิธาจะนะครับหลุดรอดจากคดีนี้ถือหุ้นสื่อหรือเปล่าหรือว่า ไอทีวียังเป็นสื่ออันนี้เป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามอย่างมากคดีที่2นั่นก็คือแก้ไขเรื่องมาตรา112ซึ่งแน่นอนครับเรื่องของการแก้ไขมาตรา112นี้วันที่25ธันวานี้นัดตรวจสอบนะครับนัดสืบพยานตรวจสอบพยานซึ่งแน่นอนครับว่าคดีนี้ก็ไม่ได้ยุบพรรคอยู่ดี เพราะในคำฟ้องเนี่ยขอให้ยุตินะครับไม่ได้ฟ้องให้ยุบพรรคแต่ฟ้องเพียงแค่ขอให้ยุติการกระทำถ้ามีความผิดมีอะไรเงี้ยถ้าเกิดการกระทำแบบนี้นะครับก็คือขอให้ เขาเรียกหยุดการกระทำไม่ได้ฟ้องให้ยุบพรรคเพราะฉะนั้นทั้งสองคดีเนี่ยนะครับเป็นคดีที่เป็นที่ตัวบุคคลนะครับแล้วก็ ไม่ถึงกับการยุบพรรคแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าคดี112เนี่ยถ้าเกิดว่ามีความผิดแล้วสั่งให้หยุดการกระทำอาจจะมีการไปฟ้องอย่างอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันแต่ยังไงก็แล้วแต่2คดีนี้คดีถือหุ้นสื่อกับคดีแก้ไขมาตรา112เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ไม่ถึงขนาดเรื่องของการยุบพรรคแน่นอนก็ต้องจับตาดูนะครับจับตา2คดีก้าวไกลถือหุ้นสื่อแก้มาตรา112ฟันคนไม่ได้ฟันพรรค จับตา2คดีในมือศาลรัฐธรรมนูญปมพิธาถือหุ้นสื่อไอทีวีหากไม่รอดเป็นความผิดเฉพาะตัวบุคคลไม่ถึงกับยุบพรรคส่วนแก้ไขมาตรา112คาดไม่กระทบถึงการยุบพรรคก้าวไกลเหตุคำร้องแค่ให้หยุดการกระทำหลังปีใหม่รู้ผลทั้ง2คดีก็คือถึงได้บอกว่าคดี112นะครับเขาบอกว่าร้องก็คือร้องขอให้หยุดการกระทำไม่ได้ร้องขอให้หยุดการยุบพรรคเพราะฉะนั้น ก็ไม่น่าจะกระทบถึงการยุบพรรคทั้ง2คดี ในวันพุธที่ 20 ธันวาคม 256 เวลา 9:30 น.เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญ จะออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนพยานบุคคลในคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ขอให้ศาล วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าสมาชิกภาพ ผู้สภาผู้แทนราษฎรสสเนี่ยของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบกับมาตรา 98 วงเล็บ 3 หรือไม่ จากกรณีเป็นผู้ถือหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชน ซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆอยู่ในวันสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล คดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้สั่งรับคำร้องไว้พิจารณาและสั่งให้นายพิธาผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนับตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 256 จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ต่อมานายพิธาเนี่ยยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาพร้อมบัญชีระบุพยานเอกสารพยานบุคคลพยานวัตถุฉบับลงวันที่ 2 ตุลาคม 256 และบัญชีระบุพยานบุคคลเพิ่มเติมครั้งที่ 1 ฉบับลงวันที่ 18 ตุลาคม 2566 โดยศาลได้อนุญาตตามที่นายพิธาขอขยายเวลาจัดทำบันทึกถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงหรือ ความเห็นส่วนตัว ความเห็นล่วงหน้า โดยให้จัดส่งเอกสารภายในวันอังคารที่ 12 ธันวาคมเพื่อให้เป็นไปตามพรบว่าด้วยการ วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ 2561 มาตราที่ 64 วรรคที่ 1 ที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องสำเนาแก่ คู่กรณีฝ่ายอื่นเพื่อทราบก่อนวันนัดไต่สวนไม่น้อยกว่า 7 วัน หลังศาลไต่สวนพยานบุคคลจบลงในวันที่ 20 ธันวาคมคาดว่าหลังจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดฟังคำวินิจฉัยประมาณปลายเดือนมกราคม 2567 คดีหุ้นสื่อพิธาเนี่ยลูกผีลูกคน ทั้งนี้2บก.เครือเนชั่นประกอบด้วยนาย สมชายมีเสนและนายธีรศักดิ์พงษ์อักษรได้วิเคราะห์ในรายการ Nation Insight ทางเนชั่นทีวีช่องที่ 22 ชี้ว่าประเด็นการถือครองหุ้นมรดกของนายพิธาศาลรัฐธรรมนูญจะดูจากเอกสารไม่รู้ว่า ในใบหุ้นได้วงเล็บไว้หรือเปล่าว่านายพิธาเป็นผู้จัดการมรดกแต่ต้องโอนให้น้องได้ ต้องนำมาแจ้งต่อศาล การถือครองหุ้นไอทีวียังเป็นสื่อหรือไม่คนที่อธิบายมีส่วนสำคัญทางคดีคือนายคิมสิริทวีชัยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทอินทัศน์โฮลดิ้งจำกัดผู้ทำหน้าที่เป็นประธานประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีศาลคงจะต้องถามไอทีวี ยังทำสื่ออยู่หรือไม่ แม้ก่อนหน้านี้สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสปน.เนี่ยเคยสั่งให้ไอทีวีหยุดการออกอากาศแต่ต่อมาไอทีวีได้ทำการฟ้องร้องคำสั่งนี้ขัดต่อคำสั่งทางปกครองหรือไม่เพราะไอทีวีไม่ได้เลิกกิจการเพียงแค่พักกิจการเท่านั้น กรณีนี้ต้องไปดูว่าถ้าไอทีวีบอกว่าตั้งใจจะทำสื่อต่อจะเป็นอย่างไรหัวใจสำคัญคือวันที่นายพิธาสมัครสสก้าวไกลไอทีวียังคงทำสื่ออยู่หรือไม่ ถึงแม้พิธาบอกว่ามั่นใจ 100% พร้อมที่จะชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญส่วนการเป็นผู้จัดการมรดกก็มีหลักฐานที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนพร้อมจะไปเปิดเผยต่อศาลซึ่งคดีถือหุ้นสื่อนายพิธาถ้าดูจากข้อมูลได้ลุ้นเยอะนะครับว่าจะรอดหรือว่าจะไม่รอด สมมุติหากนายพิธาไม่ผิดนายชัยธวัฒน์ตุลาธนอาจจะลาออกจากหัวหน้าพรรค และให้นายพิธาเนี่ยขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้งก็เป็นไปได้และสามารถกลับมาลงสมัครสสได้ แต่หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดนายพิธาก็จะพ้นจากการเป็นสสและกกต.สามารถนำคำวินิจฉัยไปยื่นฟ้องนายพิธาในคดีอาญาได้ตามมาตรา 151 พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสซึ่งมีบทลงโทษคือจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปีปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนะครับของผู้นั้นกำหนด 20 ปีคดีนี้เป็นความผิดเฉพาะตัวเชื่อว่าไม่ลามไปถึงขั้นยุบพรรคได้ แก้ไขมาตรา 112 อันนี้ไม่ยุบพรรคแน่นอนนะครับอีกคดีคือกรณีที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกตอดีตทนายความของพุทธอิสระขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในขณะนั้นและพรรคก้าวไกลที่เสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่จุดๆพศจุดๆเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่คดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดนัดพิจารณาต่อในวันพุธ ในวันที่ 25 ธันวาคมก่อนที่จะไต่สวนบุคคลในวันจันทร์ที่ 25 นะครับก็คือคดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดนัดพิจารณาต่อในวันพุธที่ 20 ธันวาคมก่อนที่จะไต่สวนพยานบุคคลในวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม 256 เวลา 9:30 น.กรณีนี้2 บก.เนชั่นระบุว่าคดีพรรคก้าวไกลเสนอแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่วันที่ 25 นี้ศาลรัฐธรรมนูญจะไต่สวนพยาน 6 ปาก มีการมองเหตุผลสำคัญอาจไม่ยุบพรรคเนื่องจากในคำร้องไม่ได้ขอให้ยุบพรรคขอเพียงว่าให้หยุดการกระทำเท่านั้นไม่ได้บอกให้ยุบพรรคศาลก็จะวินิจฉัยตามคำร้องเท่านั้น ถ้าผิดก็บอกให้หยุดการกระทำเท่านั้นแต่ถ้าไม่ผิดพรรคก้าวไกลหรือพรรคอื่นๆก็นำเรื่องมาตรา 112 ไปหาเสียงได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 211 วรรคที่ 4 ที่ระบุคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรทั้งนี้ในกรณีนี้ถ้าไม่ผิดก็จบเลยทุกพรรคก็นำไปหาเสียงซึ่งทั้งสองคดีจะรู้ผลหลังปีใหม่ 67 การจะนำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกลแทบไม่ต้องลุ้น2 บก.ฟันธง ทั้งนี้คดีถือหุ้นสื่อเนี่ยที่มีนายพิธาถูกกล่าวหาและคดีแก้1มาตรา112ที่มีนายพิธาและพรรคก้าวไกลถูกกล่าวหาหากจะมีความผิดก็น่าจะเป็นความผิดเฉพาะตัวบุคคลคงไม่ลามไปถึงยุบพรรคก้าวไกลแต่อย่างใด คดีร้องขอให้หยุดแก้มาตรา112นายธีรยุทธ์สุวรรณเกตได้ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา49ว่าการกระทำของนายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่1และพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่2ที่เสนอร่างพระราชบัญญัติหรือพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่ลงจุดๆพศจุดๆเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา112โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา49วรรค 1หรือไม่ นายธีรยุทธ์ระบุคำร้องว่าให้ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดเมื่อ30ได้ยื่นคำร้องนะครับต่ออัยการสูงสุดเมื่อวันที่30พฤษภาคม256ขอให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งนายพิธาและพรรคก้าวไกลเลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ อันนำไปสู่การล้มล้างการปกครองเพื่อเป็นมาตรการป้องกันเกิดความเสียหายร้ายแรงที่อาจจะเกิดแก่สถาบันหลักของประเทศไว้ก่อนอันเป็นรัฐประศาสนโยบายที่จำเป็นจะต้องดับไฟกองใหญ่ไว้ตั้งแต่ต้นลม ทั้งนี้ในคำร้องของนายธีรยุทธ์ที่ส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญได้ขอให้มีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลไม่ได้ขอให้มีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลแต่อย่างใดแต่ขอให้ศาลสั่งให้นายพิธาและพรรคก้าวไกลเลิกการกระทำการใดๆหรือการกระทำใดๆเพื่อยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา112และเลิกการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นเพื่อให้มีการยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา112ที่กระทำอยู่และจะดำเนินการหรือกระทำต่อไปในอนาคตด้วยอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลซึ่งแน่นอนครับถ้าฟังจาก คำร้องเนี่ยแน่นอนครับไม่ได้ร้องให้ยุบพรรคนะครับและ ทั้งหมดข้อหาเนี่ยก็ไม่น่าจะถึงการยุบพรรคแต่ก็ต้องติดตามนะครับว่าสรุปแล้วคดีนี้จะเป็นไงนะครับผลก็คงจะต้องรอนะครับ ประมาณ ปี67ต้นปี67ได้รู้แน่มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ